สหพันธ์ยานยนต์นานาชาติ FIA อยู่ระหว่างการตรวจสอบเหตุการณ์ระทึกหลังเจ้าหน้าที่สนามสองรายวิ่งข้ามแทร็กตัดหน้ารถของเลียมลอสัน นักขับทีมเรซซิ่งบูลในช่วงต้นการแข่งขันเม็กซิโกซิตี้กรังปรีซึ่งเกือบก่อให้เกิดอุบัติเหตุ เหตุการณ์เกิดขึ้นในรอบที่ 3 หลังจากลอสันเข้าพิทเพื่อเปลี่ยนจมูกหน้ารถจากความเสียหายที่ได้รับระหว่างชนกับคาร์ลอสไซนักขับทีมวิลเลียมตั้งแต่รอบแรก ขณะกลับลงสนามมีการโบกธงเหลืองคู่ บริเวณโค้งแรกเพื่อเตือนให้ลดความเร็ว แต่เจ้าหน้าที่สนามสองคนกลับวิ่งตัดหน้ารถของลอสันในจังหวะออกจากโค้งหนึ่ง ลอสันถึงกับตกใจสุดขีดก่อนตะโกนผ่านวิทยุทีมว่าให้ตายเถอะนี่พวกคุณเห็นไหมเมื่อกี้ ผมเกือบชนเขาตายแล้วนะ ภายหลังการแข่งขัน FIA แถลงยืนยันว่ากำลังสอบสวนถึงสาเหตุที่เกิดขึ้น โดยระบุว่าหลังเกิดอุบัติเหตุในโค้งหนึ่งห้องควบคุม ได้รับแจ้งว่ามีเศษซากบนสนาม จึงเตรียมให้เจ้าหน้าที่เข้าเก็บกวาดหลังรถทุกคันผ่านพ้นโค้งดังกล่าวแล้ว อย่างไรก็ตาม เมื่อพบว่าลอสันเข้าพิทคำสั่งให้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ถูกยกเลิก และมีการแสดงธงเหลืองคู่แทน แต่เหตุใดเจ้าหน้าที่บางรายยังคงออกมาบนสนาม ขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนเพิ่มเติม ธงเหลืองคู่มีความหมายว่านักขับต้องลดความเร็ว ห้ามแซง และเตรียมหยุดหรือเปลี่ยนทิศทางได้ทันที หากมีสิ่งกีดขวางหรือเจ้าหน้าที่อยู่บนแทร็ก FIA กล่าวย้ำถึงความเคารพต่อสมาคมกีฬาแห่งชาติ OMDAI สนามออโต้โดโมเอมานอส โรดริเกส และเจ้าหน้าที่สนาม ซึ่งเป็นอาสาสมัครที่มีบทบาทสำคัญต่อความปลอดภัย และความสำเร็จของการแข่งขัน พร้อมระบุว่าความทุ่มเทและความเป็นมืออาชีพของพวกเขามีคุณค่าอย่างยิ่งต่อทุกสนามที่เราจัดขึ้น อย่างไรก็ดี ลอสันไม่สามารถแข่งต่อได้ เนื่องจากความเสียหายจากการชนกับทรายในรอบแรก ทำให้ต้องถอนตัวออกจากการแข่งขันในรอบที่ 5
ติดตามการถ่ายทอดสด F1 ได้ทาง beIN Sport ผ่านทาง True Vision และ beIN Sport Connect ค่ะ
ถ้าคุณชอบความสนุกและความเร็ว อย่าลืมติดตามพวกเรา V Motorsport.